โอ้ย โอ้ยโอ้ย จัดไป คลิปนี้นะครับผมจะมาทำการรีเมคเทคนิคการตี raid ในเกม Pokemon Scarlet Violet นะครับ จริงๆผมก็คิดว่าจะทำอยู่นานแล้ว พอตอนนี้เกมมี DLC และก็โปเกมอนเพิ่มเข้ามาหลายตัว รวมทั้งข้อมูลที่ชัดเจน ทำให้มีวิธีที่ดีกว่าคลิปที่ผมเคยทำไปมาก งั้นมาเริ่มกันใหม่ตั้งแต่ต้นเลย Tera Raid นะครับ คือกิมมิคเด่นสำหรับภาค Scarlet Violet โดยจะมีก้อนคริสตัล Tera ปรากฏอยู่ทั่วไป ใน map ก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นโชว์อยู่ Tera Raid เนี่ยจะมีระดับตั้งแต่ 1 ถึง 7 ดาว Raid 1 ดาวถึง 2 ดาวนะครับ จะพบเจอได้ตั้งแต่ต้นเกม โดย Raid 1 ดาวจะมีเลเวลอยู่ที่ 12 HP เนี่ยมากกว่าปกติถึง 5 เท่า Raid 2 ดาวนะครับ เลเวลจะอยู่ที่ 20 HP 5 เท่า Raid 3 ดาว ปลดล็อกหลังชนะ 3 ยิม เลเวลอยู่ที่ 35 HP 8 เท่า Raid 4 ดาว ปลดล็อกหลังชนะ 6 ยิม เลเวลอยู่ที่ 45 HP 12 เท่า Raid 5 ดาว ปลดล็อกหลังจบเนื้อเรื่องหลัก เลเวลอยู่ที่ 75 HP 20 เท่า Raid 6 ดาว ปลดล็อกหลังจบเนื้อเรื่องหลัก ผ่านการตี Raid 5 ดาวจำนวนมาก เลเวลอยู่ที่ 90 HP 25 เท่า และก็เกิดเพียง 1 Raid ต่อวันเท่านั้น ซึ่ง Tera Raid 6 ดาวนะครับ จะเป็น Tera Raid สีดำ และก็ Tera Raid สีดำเช่นกันนะครับ คือ Tera Raid 7 ดาว ซึ่งมีเฉพาะอีเวนต์จำกัดเวลา และต้องปลด Raid 6 ดาวแล้วนะครับ ถึงจะเจอ Raid 7 ดาวด้วย เลเวลอยู่ที่ 100 HP 30 เท่า เกิด 1 Raid ต่อวันเหมือนกัน โดยคุณสามารถรีเซ็ตการเกิด Raid ทั้งหมดได้นะครับ โดยการไปเปลี่ยนวันที่ของเครื่อง Nintendo ทีนี้มาที่กิมมิคของ Raid Battle ครับ ในการสู้ Raid เนี่ย เราจะต้องรวมทีมกัน 4 คน ซึ่งสามารถไปโซโล่กับบอทได้นะครับ บอสจะมีหลอด HP ที่มากกว่าปกติตามระดับของ Raid และหลอดเวลาที่จะลดลงเรื่อยๆ หากไม่สามารถล้มบอสก่อนเวลาหมดได้ Raid นี้ก็จะ fail และเมื่อในทีมมีโปเกมอนตัวไหนหมดสภาพต่อสู้ ยกเว้นของบอทนะครับ เวลาเนี่ยจะลดลงเยอะมาก และก็ต้องรอเกิดใหม่นะครับ ยิ่งล้มบ่อยเวลาเกิดใหม่ยิ่งนาน ผู้เล่นทุกคนจะมีฟังก์ชันช่วยเหลือ 3 อย่าง Go All Out buff พลังโจมตีทั้งทีมนะครับ 150% Hang Talk buff พลังป้องกันทั้งหมด 150% ให้กับทั้งทีม Heal Up ฟื้น HP ให้ทั้งทีมนะครับ ปริมาณการฟื้นฟูเนี่ยจะ random ตั้งแต่ 20% ไปจนถึง 50%ฟังก์ชันช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยแต่ละคนจะใช้ได้แค่ 3 ครั้งเท่านั้นนะครับ เราจำเป็นต้องโจมตีบอส 3 ครั้งเพื่อเก็บพลังงานการแปลง Tera บอสจะมีความสามารถพิเศษนะครับ 1. ล้างสถานะตัวเอง ลบ debuff ทั้งหมดออกจากตัว 2. ลบ Abi ของเรานะครับ1 turn และล้าง buff ทั้งหมดของเราออก 3. ขโมย Tera Orb ทำให้เราต้องเก็บพลังงานการแปลง Tera เนี่ยเพิ่มอีก เมื่อเลือดบอสเหลือราวๆ 50%นะครับ บอสจะเปิดโล่ที่จะทำให้การโจมตีของเราเนี่ยเบาลงมากๆ และในตอนที่บอสมีโล่อยู่ เราจะไม่สามารถใส่ CC หรือสร้างสถานะให้กับบอสได้ เราจำเป็นต้องแปลง Terastal นะครับเพื่อเจาะเกราะได้ง่ายขึ้น ซึ่งท่าโจมตีที่มีผลเจาะเกราะเนี่ยก็จะต้องตรงตาม Tera Type ที่เราแปลง และเทคนิคการสู้ Tera Raid ให้ง่ายขึ้นนะครับ ผมจะแนะนำไว้ 2 อย่างหลักๆ อย่างแรกครับ โฟกัสที่ธาตุพื้นฐานของบอส ไม่ว่าบอสจะเป็นธาตุ Tera อะไรนะครับ อย่าลืมว่าธาตุพื้นฐานของบอสเนี่ยคือธาตุอะไร เพราะการโจมตีส่วนใหญ่เนี่ยจะตรงตามธาตุพื้นฐานนะครับ หากเราเลือกโปเกมอนที่แพ้ทางไปสู้ก็จะทำให้ raid นั้นยากขึ้น และอีกเทคนิคหนึ่งครับคือรู้จัก setup การ buff ตัวเอง debuff ใส่บอสนะครับ ใส่สถานะใส่บอสเนี่ยจะเป็นวิธีที่ช่วยให้การตี raid เนี่ยง่ายขึ้นมาก ต่อมาคือการบิวโปเกมอนสำหรับสู้ raid ครับ วิธีบิวโปเกมอนนั้นต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรกก็เลเวลครับ เลเวลเนี่ยควรจะลงให้เต็ม100ครับ ต่อมาก็ IV IV ของโปเกมอนเนี่ยก็ควรจะเป็น base ทั้ง 6 ค่า หรือว่า 6 IV โดยสามารถไป train IV ให้สูงสุดนะครับได้ที่ NPC คนนี้ในเมืองยิมผี โดยเงื่อนไขเนี่ยคือโปเกมอนต้องมีเลเวล 50 ขึ้นไป และใช้ไอเทม Bottle Cap 1 อันต่อ 1 stat ที่ต้องการเพิ่ม แล้วก็ EV ครับลงให้เต็ม เปลี่ยนนิสัย มิ้นเปลี่ยนนิสัยนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Chelsea Supply ทุกเมือง แล้วก็เปลี่ยน Abi ด้วยนะครับไอเทม Ability Capsule นะครับจะเปลี่ยนไปมาระหว่าง Normal Ability นะครับ drop ได้จาก raid 5 ดาวขึ้นไป Ability Patch นะครับ เปลี่ยน Normal Ability เนี่ยเป็น Hidden Ability นะครับ หรือเปลี่ยนจาก Hidden Ability เป็น Normal Ability drop ได้จาก raid ระดับ 6 ดาวขึ้นไป แล้วก็ถือไอเทมให้เหมาะสมครับ โดยไอเทม meta ในการตี raid เนี่ยจะเป็นไอเทม Shell Bell ไอเทมที่มีผลดูดเลือดเมื่อโจมตีนะครับ ยิ่งบอสมีเลือดมากกว่าปกติหลายเท่าเนี่ย ยิ่งดูดเลือดได้แรง สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Daily Bird Present นะครับในเมืองรีวิเซีย มากันที่ส่วนต่อไปครับ คือโปเกมอนแนะนำสำหรับสู้ raid ซึ่งก็สามารถโยนความรู้ที่ผมเพิ่งให้ไปทิ้งได้เกือบหมดเลยนะครับ ยกเว้นการบิวโปเกมอน เพราะตัวที่ผมจะแนะนำเนี่ยจะค่อนข้างครอบคลุมและใช้ได้เกือบทุก raid ยกเว้น raid 7 ดาว ที่ระดับความยากมันสูงเกินไป แล้วก็ต้องใช้ตัวเฉพาะทาง แต่บางตัวในคลิปนี้ก็สามารถสู้ raid 7 ดาวได้เหมือนกันครับ หรือคือตัวที่ผมแนะนำเนี่ยปั้นไว้ได้ใช้แน่ครับ ตัวแรกครับโอโคโนมิยากิ ไอ้ลิงผีตัวนี้นะครับ จริงๆ ผมอยากจะแนะนำตัวนี้ตัวเดียวเลย เพราะว่ามันสามารถสู้ได้เกือบทุก raid ตั้งแต่ระดับ 6 ดาวลงไป หรือ 7 ดาวบางตัวเนี่ยก็สู้ไหวครับ ก็จะมีแค่ธาตุ normal กับธาตุมืดที่ตีไม่เข้า เจ้าโอโคโนมิยากิเนี่ยเป็นธาตุต่อสู้กับผีนะครับ Tera เนี่ยจะใช้เป็น Tera ผี ไอเทมก็ถือเป็น Shell Bell ครับ ส่วน stat นะครับ EV เนี่ยลง 252 HP กับ ATK นิสัยนะครับเป็น Adamant เพิ่ม ATK ลด Special ATK Abi เนี่ยใช้เป็น Vital Spirit นะครับ มันจะทำให้ไม่ติดสถานะหลับ ส่วน Move นะครับก็จะมี Drain Punch Bulk Up แล้วก็ Focus Energy กับ Rage Fist นะครับท่า Signature ท่านี้เนี่ยมีความแรงที่ 50 ครับ แต่เมื่อโดนโจมตี ท่านี้จะแรงขึ้นทีละ 50 สูงสุดที่ 350 ครับ วิธีการใช้เจ้าโอโคโนมิยากินะครับก็คือง่ายๆครับ ลงไปถึง Bulk Up เลยเพื่อ buff พลังโจมตีและป้องกันอย่างละ 1 ระดับ แล้วก็ Focus Energy ครับ Focus Energy เนี่ยจะทำให้เราตีติดคีง่ายขึ้น แล้วก็ต่อให้บอสจะล้างสถานะเรานะครับ buff นี้ก็จะไม่หายไปด้วย จนกว่าเราจะหมดสภาพต่อสู้นะครับล้มลงไป แล้วก็ตีด้วย Drain Punch นะครับดูดเลือดแรงๆ หรือว่าจะใช้ Rage Fist ไปเลยก็ได้ครับพอยิ่งเราโดนตีเนี่ยเราก็ยิ่งตีแรงแล้วก็ดูดเลือดแรงตามไปด้วย แปลง Tera ได้ก็ Rage Fist รัวๆครับ เจ้าโอโคโนมิยากิเนี่ยใช้ได้ง่ายเกือบทุก raid ครับ โดยแทบไม่ต้องสนเรื่องธาตุเลยด้วย แต่จะให้แนะนำตัวเดียวเนี่ยก็ยังไงอยู่นะครับ ก็เอาไปตัวอื่นด้วยแล้วกัน Iron Hands ครับ Tera เนี่ยจะใช้เป็น Tera ต่อสู้นะครับ ไอเทม Shell Bell EV เนี่ย 252 HP ATK นิสัย Adamant นะครับ เพิ่ม ATK ลด Special ATK ท่าก็ Focus Energy ครับ Drain Punch Belly Drum วิธีใช้ก็ลงไป Belly Drum เลยครับ เพิ่ม ATK 6 ระดับ แล้วก็ Focus Energy นะครับ เพิ่ม Crit Rate แล้วก็ Drain Punch ต่อยรัวๆ ตัวต่อมาก็อาร์เมอร์กาครับ ตัวนี้ raid 7 ดาวบางตัวก็สู้ได้ครับ เพราะงั้นปั้นไว้ดีกว่า Tera Type เนี่ยใช้เป็น Tera ต่อสู้นะครับ ไอเทมถือ Shell Bell นิสัยก็ใช้เป็น Impish นะครับ เพิ่ม Def ลด Special ATK อาบินะครับใช้เป็น Hidden Ability นะครับ Mirror Armor Ability นี้เนี่ยจะทำให้เราไม่โดนลด stat นะครับ แล้วก็สะท้อนกลับใส่อีกฝั่งด้วย Moves เนี่ยใช้เป็น Body Press นะครับ ท่านี้เนี่ยจะใช้ Def เป็น Damage ครับ ATK ไม่เกี่ยวเราเลยลงเน้นไปที่ Def แล้วก็มี Iron Defense ครับ buff พลังป้องกันทีละ 2 ระดับ Screech ลดพลังป้องกันอีกฝั่งทีละ 2 ระดับ วิธีใช้เนี่ยก็ลงมา Iron Defense นะครับ 3 ทีให้เต็ม 6 ระดับไปเลย แล้วก็ใช้ Screech ใส่หน่อยก็ได้นะครับ ลด Def อีกฝั่ง แล้วก็ Body Press นะครับ โจมตียาวๆ โดนล้าง buff นะครับ เราก็แค่ buff ใหม่นะครับ 3 ตัวนี้เนี่ยจะเก่งกับ raid ที่ตีกายภาพมากๆ ต่อมาเป็นสายเวทกันบ้างครับ เอาตัวแรกเลยครับมิไรดอนจะเอาตัวที่ขี่เนี่ยมาปั้นเลยก็ได้นะครับ ขี่ไปไหนมาไหนก็พกติดตัวไว้ตลอดอยู่แล้ว มิไรดอนเนี่ยจะเป็นสาย One Hit KO ครับ คือ set up แล้วก็ตีทีเดียวพอ Tera เนี่ยใช้เป็น Tera สายฟ้าก็ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้แปลง Tera อยู่แล้ว ไอเทมเนี่ยถือเป็น Light Off ครับ ไอเทมนี้จะทำให้ตีแรงขึ้น 30% แต่จะเสียเลือดนิดหน่อยหลังจบ turn หาซื้อได้ที่ร้าน Daily Bird ในเมืองเมซาโกซานะครับ EV เนี่ยลงเป็น 252 HP กับ Special ATK ท่าเนี่ยก็จะมีท่าชาร์จนะครับ buff พลังป้องกันเวท1ระดับ แล้วก็ท่าโจมตีสายฟ้าครั้งต่อไปจะแรงขึ้น 50% แล้วก็ Metal Sound ลดป้องกันเวทของอีกฝั่ง 2 ระดับ แล้วก็ Electro Drift วิธีเล่นก็ลงมานะครับ เราจะมีเวลา 5 turn ก่อนที่ field สายฟ้าเนี่ยจะหมด 3 turn แรกเนี่ยกด Metal Sound ไปครับ ลด Special Def Boss ไป turn ที่ 4 เนี่ยใช้ชาร์จครับ แล้วก็ turn ที่ 5 เนี่ย Electro Drift ปิดงาน ถ้าครบ combo นะครับ raid ที่แพ้สายฟ้าเนี่ยการันตี One Hit KO ครับ แต่ถ้าไม่ครบหรือบอสไม่โดนสายฟ้าคูณ 2 นะครับ ก็อาจจะเหลือเลือดนิดหน่อย แล้วก็ตีอีกนิดนึงก็ชนะแล้วครับ และตัวสุดท้ายเลยครับที่ผมจะแนะนำก็คือเทพตัวที่ 4 ที่มาพร้อมกับ DLC The Indigo Disk Terapagos ครับ ถ้าเล่นจบ DLC The Indigo Disk แล้วเนี่ย คุณน่าจะได้มา 1 ตัวชัวร์ๆนะครับ Terapagos เนี่ยเป็นตัวที่ทำมาเพื่อตี raid เลยก็ว่าได้ครับ ไอเทมเนี่ยถือเป็น Shell Bell นะครับ เหมือนเดิมเลย แล้วก็ EV เนี่ย 252 HP Special ATK ท่าก็ Tera Star Storm นะครับ ท่า Signature แล้วก็ท่าโจมตีอื่น ท่าอะไรก็ได้นะครับ เอาไว้ตีเก็บชาร์จ Tera ก็จะมีท่า Ancient Power เนี่ยที่จะแนะนำ เพราะว่าท่านี้เนี่ย เมื่อตีไปแล้วนะครับ มันจะมีโอกาส buff stat ทุกอย่างของเราเลยนะครับ อย่างละ 1 ระดับ แล้วก็มีท่า buff ของเรานะครับ อย่าง Calm Mind นะครับ เอาไว้ buff พลังป้องกันเวท แล้วก็พลังโจมตีเวทของเรา วิธีสู้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ ลงไป buff buff แล้วก็ตีแค่นั้นเอง มันง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าเทราปากอสเนี่ยหนามากๆอยู่แล้วครับ แล้วก็มีทีเด็ดที่การแปลง Tera อีก เทราปากอสเนี่ยมาพร้อมกับธาตุ Tera ใหม่นะครับ ก็คือธาตุ Stella ซึ่งเปลี่ยนการตี raid ทั้งหมดไปอย่างสิ้นเชิงครับ เพราะเมื่อแปลง Tera แล้วเนี่ยโปเกมอนจะยังเป็นธาตุเดิมอยู่ แต่ว่าธาตุโจมตีทุกธาตุนะครับจะแรงขึ้น จากเดิมที่แรงขึ้นแค่ธาตุที่ตรงกับ Tera ที่เราแปลงนะครับ แต่ธาตุ Stella เนี่ยจะทำให้ทุกธาตุแรงขึ้นไปเลย โดยธาตุที่ไม่ STAB กับธาตุเดิมนะครับ จะแรงขึ้น 20%แต่ธาตุที่ STAB จะแรงขึ้นไปอีก 50% แต่สำหรับเทราปากอสเนี่ยธาตุจะแรงขึ้น 50% ทุกธาตุไปเลยนะครับ ซึ่ง buff ความแรงตรงนี้เนี่ยปกติจะใช้ได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้น แต่ว่าใน Tera Raid นะครับจะใช้กี่ครั้งก็ได้ และท่า signature ของเทราปากอสอย่าง Tera Starstorm เนี่ยก็จะกลายเป็นธาตุ Stella ไปด้วย ซึ่งจะมีผลทำ damage 2 เท่ากับโปเกมอนที่แปลง Tera อยู่ ซึ่งทำให้เทราปากอสเนี่ยสามารถสู้ Tera Raid ได้ทุกธาตุนะครับ ถึงแม้ Raid 7 ดาวจะไม่ค่อย work เพราะมันต้องใช้ตัวเฉพาะทาง แต่ถ้า 6 ดาวลงไปเนี่ยก็ใช้ได้แบบครอบคลุมมากๆ แต่ไอ Tera Stella เนี่ยมันไม่ได้ทำให้แค่เทราปากอสเก่งขึ้นตัวเดียวสิครับ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยสามารถแปลง Tera ได้เช่นกัน หลังจบเนื้อเรื่อง The Indigo Disk นะครับ คุณสามารถฟาร์ม Stellar Shard นะครับได้จากโปเกมอนป่าที่แปลง Tera อยู่ใน Terrarium และรวบรวมไปเปลี่ยนธาตุให้กับโปเกมอนของเราได้นะครับ ซึ่ง meta ตี Raid อย่างเจ้าโอโคโนมิยากิเนี่ยก็ใช้งานได้ดีขึ้นไปอีกครับ เพราะว่าข้อเสียที่ไม่สามารถตีธาตุ normal กับมืดได้เนี่ย ก็สามารถแปลง Stella แล้วตีด้วยธาตุต่อสู้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปปั้นตัวใหม่หรือว่าเปลี่ยน Tera ไปมา แถมไม่ต้องทิ้งข้อได้เปรียบของเรื่องธาตุคู่ด้วยนะครับทำให้โปเกมอนหลาย ๆ ตัวเนี่ยใช้ Stella แล้วสู้ Raid ได้ดีขึ้นมาก หากใครติดตามผมมาและดูคลิปแนะนำตัว solo Raid 7 ดาวมาบ้างนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นผมแนะนำธาตุ Stella เท่าไหร่ รวมทั้งโปเกมอนในตำนานด้วย เพราะว่าหลายคนอาจไม่ได้ซื้อ DLC แล้วก็หาเทพมาใช้ไม่ได้ ผมก็เลยจะพยายามแนะนำตัวที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับ แต่ถ้า Stella เนี่ยจริงๆแล้วก็ใช้ได้กับแทบทุกตัวเลยนะครับ หากจะเอาไปสู้ Raid 4-5 ตัวที่ผมแนะนำในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ใช้สู้ Raid ได้แทบทุก Raid นะครับในระดับตั้งแต่ 1-6 ดาว บางตัวก็สู้ Raid 7 ดาวได้ด้วยนะครับ ก็เป็นตัวที่ควรปั้นไว้ โดยเฉพาะเจ้าโอโคโนมิยากิเนี่ยที่ผมเองก็ใช้อยู่นะครับ ตัวเดียวเนี่ยตี Raid 6 ดาวทุก map เลยชิวๆ ก็ไม่รู้ว่าต่างจากคลิปเดิมมากไหม ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตแล้วกัน หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วย วันนี้ PeExTic Research ขอตัวลาไปก่อนครับ บาย